สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ฝีมือขั้นเทพแม่แก้วชมไม่ขาดปากหลังญาญ่าแต่งหน้าทำผมให้ เป็นคู่รักคู่บุญเลยก็ว่าได้สำหรับพระนางซุปตาร์อย่างหนุ่มณเดชน์และสาวญาญ่าที่พักนี้เหมือนจะมีเรื่องราวดีๆให้ได้เห็นกันอยู่บ่อยๆ อย่างล่าสุดทั้งสองคนได้นำทีมครอบครัว และแฟนคลับณเดชน์ญาญ่าเดินทางไปทำบุญทอดกฐิน สามัคคี NY ประจำปี 2563 ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งแม่แก้ว แม่ของหนุ่มณเดชน์ก็ได้มีการออกมาลงภาพบรรยากาศ ให้เราได้ชมเป็นกันระยะตลอดทั้งทริป เพื่อให้เหล่าแฟนคลับได้คอยติดตามสำหรับแม่แก้วคุณแม่คนสวยของณเดชน์นั้นได้โพสต์ชมว่าที่ลูกสะใภ้หลังจากที่ญาญ่านั้นได้แต่งหน้าและทำผมให้ในครั้งนี้โดยโพสต์ได้ระบุแคปชั่นว่า ขอบคุณญาญ่าอุรัสยาที่เนรมิตใบหน้า ให้แม่สวยต้อนรับกฐิน NY แต่เช้าขอบอกเลยว่าฝีมือขั้นเทพ ในการแต่งหน้าจริงๆจากซูเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งและจะหนึ่งในใจแม่ขอบคุณมากๆนะคะ และแม่ขอกราบอนุโมทนาสาธุบุญกฐิน NY 2563 ด้วยนะคะ สาธุนั่นเองล่ะค่ะ